ของหนูคือต้องตรวจดูว่าเฮ้ยเราเคยมีกรรมอะไรเพื่อจะให้ได้รู้แก้ให้ถูกจุดหนูจะได้รักษาพี่ถูกจุดว่าอ๋อเทวดาท่านบอกว่าพี่เคยมีกรรมแบบนี้นะแล้วก็ต้อง โอเคต้องขอขมากรรมแบบนี้ถึงจะทำให้โรคที่ป่วยอยู่มันดีขึ้นไม่งั้นพี่จะใช้ชีวิต ในปัจจุบันได้ยังไงถ้าพี่ไม่รู้อ่ะถ้าพี่ไม่รู้ในอดีตของตัวเองอ่ะถูกไหมหนูก็มีหน้าที่ที่ต้องเข้าไปดูในอดีตของพี่ เพื่อจะได้รักษาให้ถูกหนูปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าจะไม่ให้หนูดูก็ได้ไหมได้ก็สบายหนูแหละไม่ต้องส่องกรรมแต่
อ๋อ
มันเป็นหน้าที่ของหนูเหมือนกันที่หนูต้องดูเพราะหนูจะได้รู้ว่าโอเคพี่ มันมีจุดนี้นี่เองที่นั่นทำให้พี่ป่วยไม่หายสักทีหนูก็จะได้แบบแก้ให้พี่ได้ถูกจุดเทวดาท่านก็ต้องสื่อสารมาแบบนั้นใช่ค่ะนะโอเค มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวพี่มันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวอืม
ค่ะ แล้ว ค่ะขอค่ะ ขอเน้นสองเรื่องได้ไหมคะคือ
อืม
มันเป็นอะไรที่ทั้งชีวิตมันแก้ไม่ได้เลย
จ้ะเรื่อง
คือเรื่องของพ่อ แล้วก็เรื่องของ แฟนคือมีมาหลายคนแล้วก็อยู่กันไม่ได้
นั่นแหละคือเหตุผล
ขอบอก
ใช่
อยากรู้ว่ามันจะมีคู่จริงๆของเราไหม
อืม โอเค หนูอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีชะตากรรมของทุกคนพี่ฟังหนูนะมันมีอยู่คนคนหนึ่งพี่ผู้ชายคนเนี้ยแกอายุแค่ประมาณ41
ค่ะ ค่ะ
42 ปีแล้วแกนะแกเป็น หัวใจของแกมีปัญหา แล้วแกเป็นมาตั้งแต่เล็กจนโตจนอายุแบบ30กว่าทีเนี้ยแกบอกว่า
ค่ะ
หัวใจของแกนะไปหารักษาหมดเงินเป็นแสนเลยนะแบบไปสแกนหัวใจ แบบเข้าห้องตรวจเลยแบบทางร่างกายเลยแบบหัวใจหมอก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาหัวใจไม่ได้อ่อนแอหัวใจไม่ได้รั่วคือหัวใจเป็นปกติดีก็ให้ยาบำรุงมากินทีเนี้ยแต่พอเวลาแกเป็นปุ๊บอะหัวใจแกจะเจ็บจี๊ดแล้วแกก็ต้องแบบเหมือนตัวเองแบบ ลงไปดิ้นกับพื้นน่ะนอนแบบตัวงอแล้วก็เจ็บเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจมากแต่ก็กินแต่ยาบำรุงหมอให้ยาบำรุงยาบำรุงหมอก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออ แต่พอมาเจอนีน่านีน่าบอกว่า เออนีน่าก็เลยไปส่องอดีตอดีตกรรมของแกให้ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่อะเคยผิดศีลข้อสามนะอืมโอเคค่ะเคยผิดศีลข้อสาม ก็คือการ คบชู้ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่รักหนูก็เลยบอกว่าต้องขอขมากรรมนะแล้วทีเนี้ยแกก็เข้าคอร์สขอขมากรรมแบบพี่เยาเลยอะที่กำลังจะเข้าคอร์สขอขมากรรม แกก็ไหว้ไปประมาณ9 เดือน แล้วแกบอกว่าช่วงที่ไหว้เก้าเดือนน่ะคือแกหายจากอาการเจ็บ ไม่ ไม่เจ็บหัวใจมาเนี่ยผ่านไป4 ปีแล้วที่ไม่มีอาการเจ็บหัวใจแล้วแกก็ไหว้มาทุกปีทุกปีแกไหว้มาเนี่ยประมาณ4-5 ปีละโรคหัวใจที่แกเป็นอ่ะหายไปเลย หายไปเลยนะพี่ เออ
ค่ะ
หนูยังมีคลิปที่ได้สนทนากับพี่เขาเลย เดี๋ยวหนูจะส่งคลิปนี้ให้พี่ดู แกโทรมาแกจะเป็นคนที่แบบมาดูดวงกับนีน่า3 เดือนมาดูครั้งหนึ่งเพื่อเช็คพลังงาน และแกก็ขอบคุณนีน่าเหมือนที่พี่คุยกับนีน่าแล้ววันเนี้ย แกก็บอกว่าถ้าไม่ได้อาจารย์นีน่าช่วยเมื่อ4 ปีที่แล้วอะป่านเนี้ยแล้วโรคหัวใจของแกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ใช้ชีวิตลำบาก แกบอกแบบเนี้ย แกหายได้เพราะว่าการขอขมากรรม แกบอกแบบเนี้ย มันยังมีคลิปสั้นๆนั้นน่ะที่หนูสนทนากับพี่เขาอยู่เลย เดี๋ยวหนูจะส่งให้หลังจากที่เราคุยกันพี่จะได้รู้ว่าโรคที่มันเคยเป็นน่ะที่พี่บอกว่าเกี่ยวกับตัวพี่หนูมองว่ามันนิดเดียวเองนิดเดียวเองเออเดี๋ยวก็จะเราจะได้รู้กันแล้ววันเนี้ยคือเกิดจากอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตพี่เยาวางสายก่อนเลยนะหนูอัดเสียงให้นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกอีก30
ขอขอ
นาที
ขอขอ
จ้ะ
ขอเน้นสองเรื่องนะคะ
ได
เรื่องพ่อคือเพราะว่าพ่อนี่ก็คือจนแม่เสียแล้วก็ยังไม่เปลี่ยน
้ อื ม จ้ะ ไม่
แล้วหนักเลยเราก็ทำทุกอย่างแล้ว
อืม ที่ไม่เปลี่ยนนี่เพราะว่าแกมีเรื่องของบุคคลที่สามใช่ไหม มีไหม
อันนี้ ไม่ขอล่วงเกินค่ะ
พี่บอกหนูเลยตรงๆบอกหนูตรงๆเลยเพราะว่าในดวงของเขาขึ้นมาบอกว่ามีเรื่องของ
แต่
บุคคลที่สามด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเป็นอย่างนั้นทั้งชีวิต
โอเค โอเค
แล้วที
อืม
แม่หนูก็จะป่วยไป
อืม
ตายไปแล้วคนหนึ่ง
จ้ะโอเค
ก็ยังไม่เปลี่ยน
จ้ะพี่ตอบหนูแค่
แล้วก็เลย
จ้ะพี่ตอบหนูแค่นั้นแหละหนูก็รู้แล้วเพราะว่าในดวงของเขาขึ้นมาบอกเขามีเรื่องของมือบุคคลที่สามแค่นั้นแหละจบพอละโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูวางสายเลยแล้วกันนะหนูจะอัดเสียงให้โอเคนะคะ
อย่าลืมคู่ด้วยนะคะ
อืม ได้ได้เดี๋ยวหนูจะอัดคลิปเสียงส่งไปให้เลยโอเคจ้ะ อืมอืมเดี๋ยว
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ ค่ะเดี๋ยวเราโทรหากันอีก30 นาทีนะคะจ้ะ โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะ